นี่มาแชลจะมาเล่นอะไรลูก ฮะ เล่นเตะบอลนะไปดูพี่ก็เตะบอลไหมลูก ฮะ ดูพี่ก็เตะบอลเนาะ ไป อะไรเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ สี มาเร็ว รายงานตัวก่อน
กัน
จะเล่นเตะบอลเข้าโก เอามา
อะไรก่อนนี่ก่อน
เร็วใคร
อาชีพค่ะ
อาชิ เอา
พวกกันครับ
โฟกัส
yes อานิวครับ
ออนิว
นโมครับ
อ้าวนะโมวันนี้จะเล่นอะไรกัน
เตะบอลครับเตะบอลครับ
เตะบอลยังไงแล้วใครเป็นโกอ่ะใครเป็นโกเปล่า
ผมเป็นโก
ไปเป็นโก
ไม่ได้เป็นโก อันนี้ขอเป็นโกที่ขอเป็นโก
เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
อะไรออกเร็ว
ใครออกใครเป็น
ออก อะไร เอา
เอาอะไรทำดีๆทำดีๆ เอาใครออก
ขวาเป้า
อ้าวเมื่อกี้ กันไกลก็ ยังไม่ออกอีกเหรอ
สาม
อ้าว
แล้วเป็นกอจาบอล
แล้วใครเป็นโกด้วยก่อน
ชี้
เอาเตะไงเตะไง เอา
บอลแล้วเป็นโกนะ
เร็วเลี้ยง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 เอาเลยเตะเลยโอ้เกือบไปเกือบไปเร็วเร็ว ทิ้งเข้าแล้ว
เย
เฮ้้ เข้าไปเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยต้นไม้แล้ว
วันนี้ชี้ทำลายหลายอย่าง
มา
นิวไปถ่ายหน้ากล้องดินิวยังไม่เห็นหน้ากล้องเลย
เร็วเร็ว เอาคนนี้เต้นป่ะเนี่ยคนเนี้ย เอาเร็ว เอาเลยเตะเลยโอ้ยไก่เล็บได้เลยนี้
รถที่ไก่ด้วย เข้าปะ
เข้าเปล่า ไม่เข้าเอาไม่เข้า เอานิ้วเตะมั่งนิ้วเตะมั่ง
ไอ้เตะไป
นิ้วเตะมั่งโอ้ เกือบเข้า เกือบเข้าเกือบเข้า เอากาเตะ
ให้ชี้เตะบ้างดิ
กาเตะเอาชี้เตะเอา ชี้เตะเลย ปึ้งโอ
มาตั้งนานแต่เตะไม่เข้า
้ มาเรามาดูที่ว่ามันมีอะไรตรงนี้มั่ง ในป่าเนี่ย
ยานมีจักรยาน
ในป่าเนี่ยในป่าเนี่ย มาดูดิ
มี
เห็นตัวอะไร
ชุดบอลนะครับ
ฮะ
ชุดบอล
ดูที่มีตัวอะไรมั่ง
อ๋อในทุ่งนาครับ
มีอะไร
แม่เหี่ยวครับ
โอ้โห ดูที่ไหน
ลงไปได้นะครับ
ฮะ
ลงได้นะครับ
ไปดูที่ไปดูที่
ถามครับ
มีงูไหม
ไม่มีครับ
โอ้โหนี่ใครมาเล่นเวท
ผม
เลี่ยมเลยเนี่ย
เคยลงมาบ่อยจนมันเรียบแล้วครับ
เหรอ ดูดิ มีอะไรมั่งเนี่ย
นี่ล็อกด้วย
มันเลี่ยมหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรนี่จะมาพามาสำรวจนาแห้งกันนะครับ
เรามาดูดิ
มาเลยครับ
มีรังอะไรไหม
อันนี้คลิปยาวนะครับ อันดับแรกที่เราเจอคือเคสแผ่นซีดี
ว้ายใครมาทิ้งไว้ อ๋อนี่มาทิ้งไว้นะอันนู้นอะไรอันนู้นอะไรนู่นน่ะนู่นน่ะ
เป็นบุ
นู่นน่ะเร็ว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  อะไรเอ่ย อะไร
เชือกว่าวครับ
ว่าวะ
เชือกว่าวครับ
โอ้แล้วว่าวไปไหนอ่ะ
เชือกว่าว
ว่าวไปไหนอ่ะ
เอาเลย เฮ้ยเราเจอแล้ว
ไปดูที่เจอว่าวไหม ว่าวหล่นอยู่นี่เหรอ
น้ำ
โอ้น้ำทั้งนั้นเลย
น้ำ
ไหนดูที่ว่าวอยู่ไหนอ๋อ
โอ้ยน้ำครับ
ว่าวอยู่ไหนโอ้โห
มีน้ำครับท่านผู้ชม
น้ำเยอะเลย
น้ำที่สบาย
เออเอาแล้วว่าวแล้ว
น้ำ อันดับที่สองขี้เลนน้ำ
ที่เลนน้ำ
ที่สบายอ่ะ ขี้หมาด้วยครับ
เอา ว้าย ดึงมาดิดึงมาดิดึงว่าวมาดิ
น้ำก็ไม่มีแล้ว
ว่าวหายเหรอ
ขาดแล้ว
ว่าวหายว่าวนี่ขาดหายไปแล้ว มาเช้าอยู่นี่เลย มาเช้าลงมาไม่ได้ครับ ไหนโอ้เร็ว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  โอ้ยเร็วเร็วเร็ว มาเช้าเห็นไหมครับเห็นงูไหมลูกเห็นงูไหมแล้วยูริล่ะยูริล่ะยูริเห็นงูไหมครับ สวนครัวไหนไปนำเสนอหน่อย
นี่จะมาชมผักสวนครัว
ไปนำเสนอหน่อยนำเสนอต้นครัวหน่อย
มาเลยครับ
มีต้นอะไรมั่ง
อันดับแรก
ไหน
ต้นถั่ว
อันนี้ถั่วฝักยาว
ยาว ยาว
โอ้ย
ต้นที่สองพริกพวง
อันนี้มะเขือพวงเอา
พริก
ไหนพริกอยู่ไหนครับ
พริกพริก
พริกอยู่นี่
ต้นต่อไปกะเพราไม่ใช่มะเขือ
ต้นอะไร กะเพรา อันนี้ไม่ใช่กะเพรากะเพราเปล่า
โหระพาโหระพาก
อันนี้ใ
ะเพราอยู่นี่ครับ
บยี่หร่าเปล่า
อันนี้คือผักสลัด อันนี้โหระพา กะเพราอยู่นี่ครับ
ไหนกะเพรา
กะเพรา
อ๋อกะเพราอยู่นี่เอามะละกอ
มะละกอครับ
มะละกอมีลูกเนี่ย
และอันนี้คือศพน้องแมวเหมียว
ไหน
ศพน้องแมวมะม่วงมะม่วง
อุ้ย แมวเหมียว
มะม่วงครับ
อันนี้อะไรศพแมวเหมียวเหรอ
อันนี้
แมวเหมียวตายใช่ไหม
เผาเอ้ยอันนี้
เขามาฝังไว้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยมีชื่อเปล่า
มี
มีชื่อเปล่า
นี่ไง
โอ้มีชื่อด้วยเหรอมีชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเหมียว
RIP
RIP เหมียว
ชื่ออะไร
ลาก่อนนะเหมียว
โอ
มันอยู่นี่คนนี้เป็นค้นเขียนอยู่ต้นมะม่วงครับ
ใต้ต้นมะม่วงเลย
คนนี้เป็นคนเขียนครับ
ใครคนเขียน
คนนี้ครับ
กัดเขียนเหรอ
ใช่
อ๋อ
มีต้นกล้วยด้วยต้นต่อไป
ไหนอุ้ย
เหมียว
อันนี้มะม่วงบานเลย นี่มะละกอนี่มะม่วงเยอะเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยดูลูกสิมะม่วงอะไรเนี่ย
กล้วยด้วย
อันนี้มะม่วงอะไรรู้ไหม
อันนี้ใครรู้ว่าผักอะไรช่วยมันมาบอกเลยครับ
อันนี้ผักอะไร
อันนี้ผักอะไรไม่รู้ครับช่วยมันมาบอกด้วย
ผักกาด ใช่ไหม ใช่ผักกาดไหม
ใช่ครับ มีต้นกล้วยด้วย
ต้นกล้วยมีอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วต้นกล้วยเยอะเลย อุ้ยมีเป็ดด้วย
เป็ดด้วยครับไก่ด้วยครับไก่อยู่ต้นนึงครับ
มีเป็ดด้วย มาดูเป็ดสิ
ขนุนนะครับขนุน
ขนุนขนุน
มีไก่ด้วยครับ
ไหนไก่อยู่ไหน ไหนไปดูดิไปดูสิไปดู ดูสิ
ตามมา อันนี้ก็คือต้นขนุน
โอ้มีขนุนด้วย
ขนุนลูกขนุนเต็มเลยครับ
โอ้
นี่คือไก่กับเป็ด
มีขนุน อันนี้มีเป็ดด้วยมีไข่ไหมมีไข่ไหม
ไก่กับเป็ด ไก่กับเป็ดครับ
มีไข่ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเก็บไปแล้วอ่ะ
เก็บไปแล้วครับ ให้อาหารเป็ดดีไหมครับ
อาหารไม่มี
อาหารหมดครับเอาน้ำให้เป็ดครับ
ไม่มีอาหารอาหารหมด
ครับให้เป็ดไปแล้ว
ขอให้ครับ
อ้าวเดี๋ยวลองให้อาหารดิ กินไหม
ไหนดูออกมา
โอ้มันหิวมันเนี่ยดูดิ
หิวครับ
มันหิวมันเห็นไหม เออเป็ดไข่
ไปอีก
เป็ดไข่ใช่ไหม ไม่มีไก่ตวงด้วยไก่มาไงนู่นน่ะ
ไก
ตวง่
ของนิว
รอของนิวอ่ะ
ครับ เป็ดกับไก่ของนิวครับ
ไก่ของคนนี้ครับอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับตรงนี้ยุงเยอะยุงเยอะครับรีบออกมาเถอะครับ
ของนี้อ่ะ ไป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 
รีบไปกันอันนั้นอยู่เลยค่ะ
ไหนดูที่บ่อปลา
ปลาล้อมรั่ว
ปลาน้ำรั่ว
นี่มาดูนกกันครับ
นกมีเปล่า
นกไม่มีนกอยู่นู่นนกอยู่นู่น
นกอยู่ไหน อยู่ไหน
นก
เอาไปดูนกไปดูนกไปดูนก ไปเร็ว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  เร็ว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  ไปดูนกกันหน่อยเร็ว
ขับได้ด้วย
เออ
นกขับได้ด้วยครับ
ชาวไปดูนกไหมครับ
นกขับได้ด้วย
ชาวไปดูนกไหม ดูนกไหมครับโอ้ยยุงยุงครับยุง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 พาเขียนไป ยุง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 
มีนกขับได้ด้วยครับ
ยุงยุง ไหน โอ้ยุงกัดได้เปล่าไม่รู้ ไหนนกไหน นี่นกอะไรลูก
นี่ครับนกมีนกวิเศษด้วยครับ
นกอะไรเนี่ย
นกวิเศษ
นกวิเศษใช่เหรอ
ใช่นกวิเศษขำด้วยครับ
เหรอ
ใช่
ขำได้ด้วยใช่สามารถขำได้
แต่ตอนนี้เป็นที่นั่ง VIP ครับ
อ้าว
ใช่มีดินด้วยครับ
อ้าวสำหรับคลิปนี้เราก็จบเป็นแค่นี้ อ้าว bye bye หน่อย
จบไวแท้
bye bye หน่อย
ฝากกดไลค์กดติดตามกด
แชร์ ช่องมาแชร์มาชม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย